หูฟังอะไรเนี่ย เบสหนักแบตอึดฟังได้นานกันน้ำดีมี game mode นี่ครับ Eaudio P10 Xtreme ว้าว 555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับโอ้ยเดี๋ยวจะปิดเพลงก่อนอุ้ยเบสมันหนักได้ใจฟังเพลินไปหน่อยครับลืมไปว่าเวลาถ้าเราฟังเพลงไปแล้วพูดไปเราจะชอบพูดเสียงดังใช่ไหมครับนี่ครับนี่คือหูฟังตัวใหม่ล่าสุดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับ Eaudio P10 Xtreme ครับคุณไหมครับ Eaudio P10 ผมเคยรีวิวไปครั้งนึงนะครับเป็น Eaudio P10 Pro นะครับก็รุ่นนี้เป็น Extreme นั่นก็หมายความว่าเป็นรุ่นที่พัฒนาจากตัวเก่านั่นเองครับที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมันพัฒนาขีดความสามารถให้เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมเยอะมากๆแต่ราคายังคงเดิมเพิ่มเติมคือความเทพครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูหูฟังกันใกล้ๆกันก่อนเลยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาทดลองใช้กันเหมือนเดิมนี่ผมลองใส่ฟังอยู่มาประมาณครึ่งวันแล้วครับขอบอกเลยว่าโหดจริงมาดูกันครับอันดับแรกครับเมื่อเราแกะกล่องมาครับเราก็จะเจออุปกรณ์ทั้งหมดดังนี้นะครับก็จะมีหูฟังพร้อมกับเคสครับซึ่งตัวเคสตัวเนี้ยนี่มีไฟบอกสถานะตลอดเวลาครับตอนนี้ชาร์จแบตอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จตัวจุกยางเปลี่ยนขนาดอีก2ไซส์และคู่มือครับของพื้นฐานที่จำเป็นมีครบครับ Eaudio P10 Xtreme ตัวนี้นะครับเป็น Bluetooth 5.2 ครับและใช้ชิปตัวเรือธงใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาตรฐานการกันน้ำระดับ IPX8 ครับใส่ออกกำลังกายอาบน้ำราดน้ำโดนได้เต็มๆเลยครับตัวนี้อัปเกรดขึ้นจากเดิมด้วยครับตัวเก่าตัวโปรจะเป็น IPX7 นะครับเสียงเมนูสามารถสลับภาษาไทยและอังกฤษได้รองรับ game mode เพื่อลดการ delay ด้วยซึ่งตัวเก่าไม่มีครับแบตหูฟังอยู่ที่ 45 มิลลิแอมป์ครับสามารถใช้งานได้ 6-7 ชั่วโมงเลยในขณะที่ตัวเก่าฟังได้อยู่ที่เฉลี่ย 4 ชั่วโมงเท่านั้นส่วนตัวกล่องมีแบตอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์ครับสามารถชาร์จได้ถึง 20 ครั้งเลยทีเดียวครับเท่านั้นยังไม่พอครับสามารถเสียบกับมือถือเพื่อใช้แทน power bank ได้ครับ แหลมตรงนี้นี่แหละส่วนเรื่องเสียงครับเขาบอกว่าเบสใหญ่และกลางแหลมชัดครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องค่อยมาลองพิสูจน์กันดูนะครับพวกนี้นะครับคือคุณสมบัติพื้นฐานของ Eaudio P10 Xtreme นะครับมาขั้นแรกเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆชัดๆรอบๆตัวทั้งกล่องและหูฟังกันก่อนนะครับมาครับมาดูที่ตัวเคสกันก่อนนะครับตัวนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นว่ามันจะมีปริมาณแบตเตอรี่บอกตลอดเวลานะครับอันนี้คือบอกปริมาณแบตเตอรี่ของกล่องนะครับเหมือนตอนนี้เหลือ 87% ครับก็ใช้ชาร์จได้ยาวๆนะครับและที่ไฟวิ่งด้านข้างเนี่ยคือกำลังชาร์จหูฟังอยู่นะครับนี่เดี๋ยวเปิดดูนะครับนี่การเปิดครับจะเป็นปุ่มนี้ครับให้เราแตะเบาๆครับไม่ต้องกดแรงครับแตะเบาๆปุ๊บมันก็เปิดขึ้นได้แล้วนี่นี่เหมือนที่บอกไปนะครับว่าผมใช้ฟังเพลงมาครับตอนนี้มันกำลังชาร์จแบตอยู่ครับจะมีไฟแดงๆขึ้นตรงนี้แล้วก็ด้านบนที่เป็นไฟวิ่งๆนี่ครับคือกำลังชาร์จหูฟังอยู่นะครับถ้าหูฟังเต็มไฟมันจะดับไปเองนะครับทุกครั้งที่เราเอาหูมาเสียบใส่กล่องก็คือจะเป็นการชาร์จแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้พิเศษนิดนึงครับเพราะว่าช่องเสียบของเขามี2แบบเลยครับทั้งแบบ USB ธรรมดาและแบบ Micro USB นะครับนี่สามารถใช้ได้ทั้ง2แบบเลยครับแล้วก็ที่ด้านหลังก็จะมีข้อมูลพื้นฐานของตัวนี้เล็กน้อยครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับสำหรับกล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับ การใช้งานเหมือนเดิมครับเวลาเราเปิดกล่องปุ๊บแล้วหยิบหูฟังออกมาครับ จะเป็นการเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเปิดปุ๊บพร้อมใช้งานเลยพูดง่ายๆนะครับพอหยิบออกจากกล่องปุ๊บนี่ครับเปิดเลยครับเสียบเข้าไปปั๊บนี่มันเชื่อมต่อแล้วครับมันบอกว่า pairing มันเชื่อมกันแล้วปุ๊บทีนี้เราก็เอาโทรศัพท์ของเรามาแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับเฮ้ยนี่มันรีโมทแอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาทดลองใช้กันเราพูดเรื่องการกันน้ำก่อนครับ ตัวนี้คือเขาอัปเกรดมาเป็นการกันน้ำระดับ IPX8 นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของเขาเลยแหละต้องทำความเข้าใจกับการกันน้ำระดับ IPX8 ก่อนนะครับคือมันสามารถโดนน้ำได้สาดน้ำได้โดนฝนได้ออกกำลังกายเปียกเหงื่อได้ทั้งหมดเลยครับแต่เอาลงไปว่ายน้ำเป็นเวลานานๆไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเอาไปใส่ปุ๊บแล้วก็ลงไปว่ายน้ำอยู่ชั่วโมง2ชั่วโมงแบบนั้นไม่ได้นะครับพังนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่ใส่อยู่แล้วตัวตกน้ำปุ๊บแล้วก็รีบขึ้นมาเนี่ยไม่มีปัญหาครับแบบนั้นรับได้ครับแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบเหลือเฟือแล้วครับ อันดับแรกก็ทดลองเรื่องการเชื่อมต่อและฟังเพลงกันก่อนแล้วกันนะครับขึ้นชื่อว่าหูฟังนะมาครับเราเปิด Bluetooth ในโทรศัพท์ครับแล้วฟุบปั๊บเจอเลยเดี๋ยวนี้มันง่ายจริงๆนะนี่ตัวแรกสุดครับเราเจอเลยทันทีครับแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับconnected จบครับใช้ได้เลย มาเดี๋ยวผมขอทดลองฟังเพลงดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ารสชาติไม่ใช่รสชาติความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับเหมือนเดิมครับถ้าอยากทดสอบหูฟังให้เฟี้ยวนะครับให้ฟังเป็นเพลงที่วงเล็บข้างหลังว่าสเตอริโอนะครับมันจะมีการแยกหูซ้ายขวาแบบว่ามีมิตินะครับจะได้ทดสอบคุณภาพหูฟังได้อย่างชัดเจนนะครับเหมือนอย่างเนี้ยผมฟังเป็นเพลงบลูแบบสเตอริโอนะครับมาลองดูกันครับ โอ้โหชัดเลยครับนี่หูซ้ายผมครับเสียงเบสนี่เลยครับตึมตึม ตึมตึมตึมอย่างนี้เลยครับทางขวาก็จะเป็นเสียงแบบนักร้องเสียงกีตาร์เสียงพวก percussion แบบเบาๆกลองเบาๆอะไรอย่างนี้ครับคือมันมีมิติอยู่ในหัวแบบชัดเจนเลยครับโอ้โหได้ อุ้ยนี่ขนาดเป็นเพลงบลูแบบอะคูสติกนะครับเสียงเบสจะเป็นแบบเบสอะคูสติกอะยังชัดเลยครับบึ้ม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 คือแบบเบสลึกจริงๆอะเราฟังแล้วแบบแทบจะหัวโยกไปตามเสียงเบสเลยครับโอ้โหนี่ไม่ต้องสืบไปนะถ้าฟังเพลงหนักๆแบบเพลงร็อกเพลงเฮฟวี่เมทัลกันครับโอ้โหรับรองหัวโยกแน่ครับบอกเลย ตอนแรกผมฟังที่เขาบอกว่าเฮ้ยเบสหนักเบสหนักอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากนะหูฟังที่เบสหนักนะครับก็คือเบสหนักไปเลยเสียงอื่นด้อยไปเลยครับแต่ตัวนี้ครับทำเสียงกลางออกมาได้เหมาะสมสูสีกับเสียงเบสครับสุดยอดสุดยอดเฮ้ยผ่านลองเปลี่ยนเพลงดูคราวนี้ลองเอาเพลงเป็นแบบว่าแนวร็อกแบบเถื่อนๆหน่อยดีกว่านะครับอันนี้คือเพลงรวมฮิตเฮฟวี่เมทัลที่ดังระดับโลกครับโอ้ยรับรองครับหัวโยกครับเอาไป โว้ ได้ยินไหมได้ยินไหมเนี่ย ว้าวโอ้โหจมบอกเลยฟังอย่างนี้จมเข้าไปในเพลงเลยครับเฮ้ยผ่านเลยผ่านเลยครับการใช้หูฟังตัวนี้ในการฟังเพลงบอกเลยเข้าถึงสุดๆครับเยี่ยม อ่ะและนี่ครับที่ผมบอกว่ามาใช้แทน power bank ครับสามารถใช้ชาร์จแบตได้ใช่ไหมครับมาเรามาลองดูกันแล้วก็เอาสายชาร์จมาครับมาเสียบเข้ากับมือถือก่อนครับปึ๊บจากนั้นครับแล้วก็เอานี้จิ้มเข้า เฮ้ยไม่ใช่แม่พูดเล่น นี่ครับที่ด้านข้างนี้ครับนี่ช่องเสียบ USB ครับเราก็ถอดที่หัวนี้ออกครับปึ๊บก็จะเป็น USB แล้วเห็นไหมเราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยครับ ปั๊บอ๋อนี่ไฟคือนี่เห็นไหมครับชาร์จแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โห เฮ้ยใช้ได้จริงครับถ้ากับตอนนี้ก็ชาร์จหูฟังไปในตัวด้วยชาร์จโทรศัพท์ไปในตัวด้วยเห็นไหมมันคือ power bank ดีๆนี่เองครับสุดยอดเฮ้ยของจริงนะไม่ได้หลอกนะนี่สายอ่ะสายอยู่นี่นะอ่ะเดี๋ยวหาว่าผมเอาสายจิ้มข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช้ได้จริงๆดูวิดีโอ TikTok เยอะแล้วระแวงครับ อ่ะมาคราวนี้เรามาทดลองใช้ game mode กันดีกว่าครับ game mode คือลดเวลา delay นะครับพูดง่ายๆก็คือเสียงมันจะ real time มากเลยครับศัตรูเดินมาทางขวาปุ๊บได้ยินครับศัตรูเดินมาทางซ้ายปุ๊บได้ยินรู้เลยครับรีบหันไปรีบยิงก่อนได้แต้มก่อนนะครับก็ตรงนี้ครับเราแตะ3ครั้งครับถ้าแตะ3ครั้งที่ด้านขวาจะเป็นการเปลี่ยนภาษาครับผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดีกว่านะตึ๊ดครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วส่วนด้านซ้ายครับกด3ครั้งเป็นการเปิด game mode ครับกดครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด game mode เริ่มทำงาน <laughs> คือตอนนี้ผมจะเป็นภาษาไทยครับเขาบอกว่า game mode เริ่มทำงาน เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะแต่พอฟังภาษาไทยแล้วตลกจังอ่ะตอนนี้ก็คือ game mode เริ่มทำงานแล้วครับเรามาทดลองเล่นกันดูครับอ่ะมาลองเล่นดูนะครับผมจะพยายามฟังเรื่องแบบเสียงเรื่องอะไรเงี้ยว่ามัน delay อะไรมากน้อยขนาดไหนครับเน้นเรื่องเสียงครับตอนนี้ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหน อู้ถ้าเท่าที่ลองฟังเสียงปืนนะเป๊ะครับตามเสียงครับทีนี้ผมต้องขอลองฟังเสียงกุหลาบศัตรูก่อนไอ้ เออ ฮึบเฮ้ยโอ้โหได้ยินจริงครับนี่ เสียงมาทางซ้ายเฮ้ยมีทางซ้ายตัวนึงนี่ฮึบอ่ะอยู่ไหนเมื่อกี้ หมดแล้วครับไปแล้วนี่โอ้โหเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม โอ้โห เสียงดังได้ใจมากครับ เยี่ยม โอ้โอเคเลยครับเฮ้ยเสียงมาทางซ้ายนี่ผมได้ยินเสียงมาทางนี้เลยนี่ไงเห็นไหมเห็นมาแล้วมีจริงด้วยครับ เอ้ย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  โอ้โอเคครับเยี่ยมเลยผมได้ยินเสียงชัดเจนครับว่าอยู่ทางไหนทางซ้ายทางขวาครับเนี่ยตรงเนี้ยครับผมได้ยินนะเนี่ยเสียงอยู่ทางซ้ายมือนะครับเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ทางซ้ายหมดใช่ไหมครับถ้าผมหันด้านขวาดิอ่ะ นี่ตอนนี้เสียงอยู่ทางหูขวาของผมนะครับนี่ ถ้ามาข้างหน้า นี่เสียงอยู่แบบสองข้างได้ยินถ้าหันหลัง โอ้ทำไปเล่นไปครับไม่ได้แค่ลด delay ได้ครับแต่ว่ามันทราบถึงทิศทางของเสียงได้ด้วยนะครับเอ้ยโห ว้าวไม่ธรรมดาครับว้าวตรงนี้ผ่านเลยครับเยี่ยมการทดลองใช้ game mode ในการลด delay ถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเวลาเล่นเสียงออกลำโพงเลยอะมันก็แบบเป๊ะๆอย่างนั้นเลยอะมันไม่ได้หน่วงอะนะครับถ้าเราใช้หูฟังที่ต่ำๆหน่อยนะครับอาจจะของถูกๆตลาดนัด 50-60 บาทอย่างเงี้ยบางทีครับในหน้าจอเราโดนยิงแล้วฟึบเสียเลือดไปแล้วครับแต่เสียงเพิ่งมา เป็นแบบนั้นเราก็จะแพ้เขาบ่อยๆไงครับการที่ใช้หูฟังที่มี game mode อย่างนี้มันก็ช่วยให้เราเป็นระดับเทพได้เหมือนกัน ซึ่ง Eaudio P10 Xtreme ตัวนี้ก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับใครที่ชอบเล่นเกมตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะมาตรงนี้เดี๋ยวผมอยากจะทดสอบเรื่องการกันน้ำหน่อยนะครับนี่ตอนนี้ผมกำลังเปิดเพลงอยู่นะครับนี่ให้ฟังนี่ นี่ผมเปิดเพลงฟังอยู่เลยนะสมมติว่าฟังอยู่ปุ๊บฝนตกอ่ะฝนมาฝนมา เอ๊ะ เอ็กเอ็กเอ็ก เห็นนะ ฝนอย่างนี้โดนฝนเต็มๆเอาไปเต็มๆ ให้ฟังก่อน หรือว่าฝนมันยังเบาเกินไปนะ อยากได้ฝนที่แบบหนักกว่านี้อ่ะ ได้ไหมฝนหนักกว่านี้ เดี๋ยว ขนาดนี้เลยเหรอไอ้เขานึกว่าแบบเอานึกว่าแบบเอาสองมืออย่างนี้อ๋อเอาอย่างนี้เลยเหรอ
พายุเข้า พายุเข้า
เฮ้ยเขาไปเล่นไปขนาดอย่างนี้ก็ยัง
เอา
ได้ยินอยู่นะครับเดี๋ยวให้ฟังก่อนอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเขาว่าแค่นี้ก็คงพอแล้วแหละนะโอเคไหม นี่ครับคือตรงเนี้ยเขาเคลมว่าสามารถโดนน้ำราดแบบเต็มๆยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้เราโดนแค่เนี้ยมันยังน้อยเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า โอ้โห
ตัวเองบอกได้ยินน้ำราดเต็มเต็ม
ก็เขาบอก พอแล้วไง
ก็ตัวเองบอกว่าน้ำราดเต็มเต็มยังได้
เฮ้ย ได้จริงนี่อ่ะให้ฟังเพลงมันก็เล่นอย่างต่อเนื่องจะโดนน้ำโดนอะไรไม่สนจะเล่นเพลงอย่างเดียวว้า เยี่ยมเยี่ยม ขนาดนี้แสดงว่ากันน้ำได้อย่างแน่นอนครับเห็นไหมซึ่งอย่างนี้ชีวิตจริงคงไม่มีใครจะมาโดนน้ำขนาดนี้แล้วนะครับ
ก็ฝนตกหนักไง
โอ้โหอันนี้ก็เยอะเกินอันนี้มันน้ำร้อนแล้วอ่ะแสดงว่าเหลือเฟือครับคุณภาพในการกันน้ำ IPX8 นะครับต้องโดนเอาคืนมา หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าหูฟังมันเลอะสมมติว่ามันเลอะสีหรืออะไรมาจริงๆแล้วก็สามารถล้างได้เลยไม่ต้องกลัวไม่พังนะครับนี่แค่นี้อ่ะพอล้างเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งเรียบร้อยแค่นั้นจบนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือความเฟี้ยวของ Eaudio P10 Xtreme นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อนะครับผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับสนนราคาอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นครับ ไม่ถึง 1,000 บาทนะจ๊ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครที่กำลังมีความคิดที่จะเปลี่ยนหูฟังตัวใหม่พอดีก็ขอฝาก Eaudio P10 Xtreme ตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ มีของดีๆของเฟี้ยวๆออกใหม่แบบนี้ ผมก็อยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับจะเป็นการรีวิวของใหม่ๆ การพิสูจน์การทดลองวิทยาศาสตร์การฝังดิน การชำแหละการพับกระดาษนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ ผมไปเล่นเกมต่อดีกว่านะครับ มี game mode แล้วผมก็จะกลายเป็น pro player ได้อย่างง่ายดายครับ <laughs> ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาเด็ดอีกสัก 15 หัวดีกว่าก่อนนอนคืนนี้ <laughs>